สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปที่ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ซึ่งคลิปที่แล้วที่เราไปร้านกาแฟสวนป้าอินกันนะคะ แล้วก็ไปหาพี่กมลนะคะ หลังจากนั้นพอเราทานอาหารเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ซื้อต้นไม้ดอกไม้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เลยมาที่ร้านกาแฟของพี่กมลเป็นคาเฟ่แห่งใหม่ ที่พี่เขากำลังสร้างใหม่เลยนะคะ พี่เขาพามาดูมาชมนะคะกำลังสร้างเลยนะคะ ทุกคนไปดูกันเลยค่ะ คาเฟ่นี้มีชื่อว่าพวนฟาร์มคาเฟ่ by สวนป้าอินคลอง 15 นะคะ
ที่อันนั้นคือจะสร้างเป็นที่อีกที่ใช่ไหมคะหมายถึงว่า
ที่ทำร้านอาหารข้างใน
เป็นร้านอาหารใช่ไหมอ๋อ
คลิปนี้จะพาทุกคนมาดูส่วนของคาเฟ่นะคะ ซึ่งสร้างเสร็จเกือบ 100% แล้วนะคะ ส่วนในเรื่องของร้านอาหารเมื่อสร้างเสร็จแล้ว จะพาเพื่อนๆมาดูอีกรอบหนึ่งนะคะ
สวยอ่ะบรรยากาศดีแต่อันนี้คือ กันฝนได้ไหม บรรยากาศดีอ่ะ
เป็นร้านแล้วมั้ง
อุ้ย น้ำตกไม่ใช่เล็กๆ น้ำตกใหญ่มากอ่ะ
มาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ทางด้านหน้าของคาเฟ่นะคะ พี่เขาจะสร้างเป็นร้านอาหารนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ
น้ำตกใหญ่มากอ่ะ น้ำตกใหญ่มากเลยอ่ะ นี่อันนี้เดี๋ยวพี่เขาจะทำเป็นร้านอาหารนะคะ เดี๋ยวร้านอาหารเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวให้อีก เดี๋ยวจะมาถ่ายบรรยากาศให้ดูถ้าร้านอาหารพี่เขาเสร็จนะคะ บรรยากาศดีน่าดูเลยนะเนี่ยถ้าทำร้านอาหารเสร็จแล้วเนี่ย เพราะมันมีริมน้ำ พี่ แค่ที่เนี่ยก็เท่าไหร่แล้วอ่ะ เดี๋ยวมาใหม่อีกรอบคือตอนร้านอาหารเสร็จแล้ว
ไม่เสร็จก็มาแล้วนั่งกินเหล้า
กินเหล้าได้กินเหล้าได้
ใช่ไหม บรรยากาศต้องดีแน่เลยเนี่ย
พวนฟาร์ม
พวนฟาร์ม โอเค
คลอง15
พวนฟาร์มคลอง15นะคะ
บายสวนป้าอินด้วยนะ
บายสวนป้าอินโอเคค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโซนร้านอาหาร
นั่งอยู่ริมน้ำ
ค่ะ มีริมน้ำด้วย
บึ้ง
ริมบึง
มันจะมีน้ำตกขึ้นฝั่งนู้นนี่อันหนึ่งใหญ่ๆอย่างนั้น
เหรอ
ให้คนนั่งนี่คือน้ำตกอันนั้นเป็นของด้านนู้นไปไงอันนี้ก็มี
แต่น้ำตกใหญ่จริงๆอะพอเราไปถ่ายใกล้ๆใหญ่มากเลยอะ บรรยากาศดีมากเลยนะถ้าเกิดนั่งช่วงเย็นๆเนี่ย ต้นไม้สวย ต้นไม้สีสวยอะ โบม จะถ่ายกับต้นไม้อันนี้ให้มั่งดิ สีสวยดี ต้นสวยอะ สีเหลืองใบสีเหลืองสวยอะเขาเรียกต้นอะไรอะ ใครรู้คอมเมนต์มาบอกทีเด้อเอ้ยเดี๋ยวไปถามพี่กมลดีกว่า เราบอกพี่อันนี้เขาเรียกต้นอะไร
ยางอินเดีย
ยางอินเดีย
ว่ายางอินเดียด่างเหลือง
เขาเรียกต้นยางอินเดีย ยางอินเดียนะคะสวย ยางอินเดีย
มันจะมี ด่างมียางอินเดียดำ
ยางอินเดียดำ
แล้วก็ไอ้ด่างชมพูนี่เนี่ยนี่ตัวนี้ด่างเหลือง
อ๋อ
เคยเห็นแต่ดำกับด่าง
อันนี้ด่างเหลือง
ด่างชมพูเป็นยังไง
ก็เหมือนกันเลยสีชมพู
แต่เป็นสีชมพูอ๋อ
ที่ร้านนู้นก็มี
สวยอะ ที่ไหน
ทั้งดำ
มันที่ก็มี
เหรอ เหรอ สวยอ่ะ
ด้านในของคาเฟ่ตกแต่งได้สวยงามมากเลยค่ะ ทุกคนดูสบายตามากเลยค่ะ ให้แสงให้สีให้ไฟได้ลงตัวมากๆเลยนะคะ ส่วนทางด้านหลังคานะคะ ก็จะเป็นหลังคาโปร่ง มองดูโล่งตามากเลยค่ะ ทุกคนพอเข้ามาแล้วนะคะ ก็มองดูออกลักษณะคือจะดูโล่งโปร่งสบายตามากเลยค่ะ
โอ้ย
อันนี้ Triple Summer
อะไรนะคะ
Triple Summer สับปะรด
ซุป Super Summer
Triple
Triple Summer
ก็จะมี passion fruit สับปะรดมะม่วง
อื
ลองชิมดู
ม แล้วอันนี้ล่ะ
อันนี้เป็นน้ำ อันนี้ก็จะมีแครอทมีแอปเปิล สับปะรด
อืม
อีกอย่างจำไม่ได้ลืม
จำไม่ได้เลย
ไม่ใครคนคิดสูตรพี่
ฮะ
พี่คิดเอง
ที่เราไปร้านนู้นร้านนี้อะไรเงี้ย adapt เอา
ใช่ ก็ใช่ไง
ต้อง adapt ถามว่าอย่างเนี้ยแต่คือเราอันเนี้ยเด็กก็ต้องคิดว่าหาอะไรที่เป็นของเราใช่ป่ะ อย่างคุณจะทำร้านคุณก็ต้องพยายามที่จะหา signature ของเรา ให้มีทุกอย่าง
ใช่แล้ว ผลไม้สกัดเย็นนะคะ อันนี้ มันจะมีแครอท
แอปเปิล
แอปเปิ้ล
สับปะรด
สับปะรด อร่อย
อันนี้คือผักล้วนๆเลยไม่มีอะไรเลย
ใช่ไหมคะ แสดงว่าก็คือเพื่อสุขภาพไม่อ้วน
ใช่ ใช่
เลยตรงนี้แหละ
เออก็คืออันนี้ลดอ้วน มาอ้วนอันนี้
อันนี้ลดอ้วน อันนี้มาอ้วนอันนี้ ไปไหนล่ะ เด็กๆ
คาเฟ่พี่เขาจะมีเครื่องพ่นไอน้ำออกมาด้วยนะคะทุกคน พี่เขาบอกว่าเป็นเครื่องพ่นหมอกนะคะ เอาไว้เวลาอากาศร้อนๆนะคะพ่นออกมาก็จะทำให้อากาศเย็นมากเลยค่ะทุกคน พี่เขาบอกว่าจะออกมาทุกประมาณกี่ชั่วโมงต่อครั้งนี่จำไม่ได้นะคะ พี่เขาบอกอยู่นะคะ ออกมาต่อครั้งก็ประมาณ 15 นาทีค่ะ
อันนี้อะไรคะ
แพนเค้ก
แพนเค้ก
มีดเนี่ยมีดให้ตัด ซ่อมก็ได้
ต้มก็ได้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เบส อันนี้คือเรียวของแท้ไง หล่นแล้วก็เก็บเลยไง อร่อยอ่ะพี่
ฮะ
อร่อย
มีไอติมด้วย สูตรที่บอกว่า เที่ยวให้พอดีแสดงว่าเที่ยวได้ จองตั๋วได้หมดแล้วที่ไม่ต้องจองหมดแล้ว
บรรยากาศของร้านดีมากเลยนะคะ เพื่อนๆทุกคน ในระหว่างที่เราทานอาหารกันนะคะ ก็ได้ยินเสียงน้ำตกไหลด้วยนะคะ แล้วก็มีเสียงนกร้องด้วยนะคะ พี่เขาสร้างได้เป็นธรรมชาติมากๆเลยค่ะ ว่างๆเพื่อนๆหาโอกาสไปเที่ยวไปพักผ่อนกันได้นะคะ ตรงบริเวณนี้จะเป็นด้านหน้าของคาเฟ่นะคะเพื่อนๆ มองเข้าไปแล้วดูสวยมากเลยนะคะ ยิ่งถ้าเกิดช่วงเย็นๆเปิดไฟนะคะ จะมองดูสวยมากเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องกลับกันแล้วค่ะ เพื่อนๆ ขอบคุณสำหรับอาหารมื้อนี้นะคะ ทั้งสองร้านเลย ทั้งสวนป้าอินแล้วก็พวนฟาร์มนะคะ พี่กมลเลี้ยงน้องแล้วก็หลานๆอย่างอิ่มหนำสำราญเลยนะคะ ขอบคุณพี่ชายที่น่ารักมากๆเลยนะคะ คลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีเวลาก็ไปเที่ยวไปพักผ่อนกันได้นะคะ ที่พวนฟาร์มคาเฟ่องครักษ์คลอง 15 บ้านเรานี้เองนะคะ ขอบคุณพี่กมลมากๆสำหรับคลิปนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ